อยากฝากอะไรไปถึงรัฐบาลใหม่บ้างในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับรวมไปถึงภาคธุรกิจด้วยที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นขออนุญาตเชิญคุณท็อปครับ
ครับก็แบ่งเป็นระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ ระยะสั้นนี่ผมกังวลเรื่องหนี้ครัวเรือนมาก 90%ต่อ GDP 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแปลว่าง่ายๆก็คือ ทุกคนหาเงินได้ 100 บาทเนี่ย 90 บาทต้องจ่ายหนี้แล้วครับเหลือแค่ 10 บาทเองส่วนใหญ่จะจ่ายหนี้กันไม่ไหวอยู่แล้ว แล้วถ้าหนี้ครัวเรือนระเบิดเมื่อไหร่เด็ดแปลว่าคนส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะการโตของรายได้ของคนส่วนใหญ่ไม่สามารถโตเร็วเท่ากับ rate ของการจ่ายหนี้เศรษฐกิจอาจจะเป็น depression ยาวเลย ก็ต้องคุมหนี้ครัวเรือนด่วนในระยะสั้น นะครับ แล้วก็ระยะสั้นอีก 2 อันอยากจะให้ศึกษาเรื่องของsocial contract ใหม่ เพราะว่าบริบทตอนนี้ของโลกมันเปลี่ยนไปจริง ๆ คนอายุยืนมากขึ้นใช่ไหมครับ role ของสตรีมีมากขึ้น role ของเทคโนโลยีในการเปลี่ยนสไตล์กับกระบวนการทำงานนะครับ remote first company อะไรต่างๆเนี่ยมัน environment มันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้น social contract ก็ต้องเปลี่ยนให้เหมาะกับโลกปัจจุบัน แล้วก็อันที่ 3 คือเรื่องของ pre-distribution
ครับ
นะครับ อันนี้สำคัญมาก แทนที่จะไปแก้ไขตอนปลายเหตุเนี่ย เราแก้ตั้งแต่ต้นเหตุตั้งแต่ pre redistribution ก็ต้องแก้เพราะความไม่เท่าเทียมมันก็เยอะมากนะครับ แต่ pre-distribution ก็เป็นสิ่งที่ต้อง redefine ทันที ระยะยาวก็ take home message สำหรับจริงๆ ทั้งพี่ๆรัฐบาลแล้วก็พี่ๆในห้องนี้ผมคิดว่าถ้าเอากลับบ้านได้คำเดียวสั้นๆนะครับ Digital Green Revolution นี่คือทิศทางของโลกเลย นะครับกระทรวงดิจิทัลต้องเป็นเกรด A แล้ว กระทรวง Natural Resource นะครับทรัพยากรก็ต้องเป็นกระทรวงเกรด A แล้วนะครับไม่อย่างนั้นเมืองไทยจะถูกตัดขาดจาก GDP โลก นะครับเราตัดขาดการสื่อสารไปแล้ว 10 ปีที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้เนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยตัดขาด GDP เลย
ครับ
นะครับก็อยากจะให้ทั้งฝั่งของเศรษฐกิจดิจิทัลฝั่งของ Green เป็นตัวชูโรงนะครับของการเติบโตในอนาคต ไม่ใช่แปลว่าสิ่งเก่าเราทิ้งนะครับสิ่งเก่าก็ต้อง
อืม
maintain ทำให้ดี
ครับ
เต็มที่แต่เราก็ต้องหว่านเมล็ดของสิ่งใหม่ เพื่อได้จะได้มี S curve ใหม่ๆให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ Digital Green Revolution ครับ
ครับขอบพระคุณคุณท็อปครับ